แก่แล้วกลายเป็นภาระในความรู้สึกของตัวเอง ความเจ็บปวดบางอย่างไม่มีใครพูดใส่หน้าเรา แต่เรารู้สึกได้เอง โดยเฉพาะวันที่เรานั่งนิ่ง ๆ แล้วคิดขึ้นมาว่า หรือจริง ๆ แล้วเราเป็นภาระ ไม่มีใครพูดคำนั้นออกมา ลูกหลานยังดูแล ยังพาไปหาหมอ ยังซื้อข้าวให้กิน แต่ในสายตา ในน้ำเสียง ในความรีบเร่ง มันทำให้ใจเราคิดไปเองว่า ถ้าเราไม่อยู่ ทุกอย่างอาจจะง่ายขึ้น เราจึงเริ่มเกรงใจ ทั้งที่นี่คือบ้านของเรา เริ่มขอให้น้อยลง เริ่มเงียบให้มากขึ้น เริ่มไม่กล้าบ่น ไม่กล้าปวด ไม่กล้าอ่อนแอ เพราะกลัวว่าจะทำให้ใครลำบาก นี่แหละความเหงาแบบผู้ใหญ่ตอนปลาย ไม่ใช่เหงาเพราะไม่มีใคร แต่เหงาเพราะไม่กล้ามีตัวตน เราคิดก่อนพูด คิดก่อนขอ คิดก่อนจะเป็นตัวเอง จนสุดท้ายเราหายไปจากชีวิตทั้งที่ยังหายใจอยู่ ในความจริงของชีวิตไม่มีใครอยากเป็นภาระ แม้แต่เด็กก็ไม่อยาก แต่คนแก่กลัวคำนี้ที่สุด เพราะเราผ่านชีวิตมาเยอะ เราเคยเป็นคนให้ เคยเป็นคนดูแล เคยเป็นเสาหลัก และวันที่เราต้องรับ มันไม่ง่ายเลย แต่สัจธรรมอย่างหนึ่งคือ ทุกคนต้องมีช่วงเวลาที่เป็นผู้รับ ไม่วันนี้ก็วันหน้า การที่เราต้องพึ่งพาไม่ได้แปลว่าเราไร้ค่า มันแค่แปลว่าชีวิตเดินมาถึงอีกบทหนึ่งแล้ว ปัญหาคือ เราเอาคุณค่าของตัวเองไปผูกไว้กับความสามารถเหมือนเดิม พอทำไม่ได้เหมือนก่อน ใจเลยสรุปว่าฉันหมดประโยชน์แล้ว ทั้งที่ความจริง คุณค่าของคนไม่ได้มีแค่การทำงาน แต่มีอยู่ในประสบการณ์ ความอดทน และความเข้าใจโลก สิ่งที่น่าเศร้าคือ โลกไม่ได้สอนให้คนฟังคนแก่ โลกสอนให้รีบ ให้เก่ง ให้ไว คนที่พูดช้า คิดช้า เดินช้า เลยถูกกลืน โดยไม่ตั้งใจ ถ้าวันไหนคุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นภาระ อย่าเพิ่งเชื่อความคิดนั้น เพราะมันคือความคิด ไม่ใช่ความจริง ความจริงคือ คุณยังมีค่า แม้ไม่มีแรงเหมือนเดิม คุณยังมีตัวตน แม้ไม่ได้ช่วยอะไรใคร การมีชีวิตอยู่ไม่จำเป็นต้องแลกด้วยประโยชน์ บางครั้งแค่การมีอยู่ก็เพียงพอแล้ว ถ้าโลกภายนอกทำให้คุณรู้สึกเล็กลง ขอให้คุณอย่าทำให้ใจตัวเองเล็กตาม นั่งให้สบาย หายใจให้ลึก แล้วบอกตัวเองเบาๆว่า ฉันไม่ได้เป็นภาระ ฉันแค่กำลังใช้ชีวิตในวัยที่ต้องการความเมตตา และถ้าไม่มีใครเมตตาพอ อย่างน้อยขอให้เราเมตตาตัวเอง เพราะชีวิตบั้นปลายไม่ควรจบลงด้วยการโทษตัวเอง